สบายดีสบายดีทักทายสบายดีเอฟซีเนาะโอ้เสียงดังเลยพี่น้องขอโทษขออภัยสบายดีเอฟซีบัสตูขูทุกคนโปรดอยู่ฟังไทยฟังลาวต่างประเทศเนะพี่น้องเนาะเมืเ่อก,ก,ก,กี้มาพบพอก็สักึมคือเก่าพี่น้องสกักึมเซโนพี่น้องเอ,องเซโนไปวะอย่างว่าเซโนไปว่าอ่าสักึมก็อยู่เมืองเซโนเนาะเมืองเซโนก็นเป็นอ่าอำเภอหนึ่งของแควซัสวานาเขตเนาะพี่น้องค่ะเอฟซีาบางคนบัดมาติดมาติดตามสักึมใหม่ๆเอฟซีบัวหัวความเป็นมากจริงๆเนาะ ก็มื่อในการเซากึ่มกับบริบายไซเนาะพี่น้องเนาะตัวอ่าเซากึ่มกับอยู่แต่ห้านชนอากาศมันฮอนแหละกับบริบายไซแล้วกะค้าายเจ้าของแนกเลยอยู่ห้านเมื่อยพี่น้องมื่อ15ซีมากินหมักต้องปกติมีคนคอมเมนต์ว่าเซากึ่มคือบารลองไทยคลิปกินเบบไงว่าสั่นก็เลยแบบอ่าสิลองมาถ่ายอ่าคลิปกินเราเมืองเนาะขนาดบาร์คามีเพื่นกันยังอ่าโพสเนาะพี่น้องบาร์คามีอ่าแชนแนลเพื่นกันยังโพสว่าอ่ายังก่อ ูติดตามเดี๋ยวแซดดิยวตะกะถา่าไปถ่ายคลิปลักหมื่นกะยากคนว่ะขนัดนักปราชญ์ยังสกึมติดตามสามหมื่นไปคลั่นแต่ทายคนกับบุคอยเบิ้งนะพี่น้องถา้าบ่ไม่คลิปกระแสกระแสคือจังหลายๆช่องเขาถ่ายกันมันกับบุข้นนะพี่น้องแต่ว่าอ่าสกึมผัดสารกระแสบบุเป็นพี่น้องเลยมีแต่เป็นตรงๆบางครัง้ง เอฟซีบางคนเป็นกับบหมักในสิ่งที่เขาเป็นคนตรงตรง,งวอลปกๆปกแต่เอฟซีบางคนเป็นกับหมักในตัวตนของเฮากับขอบใจหลายๆเนาะก,กะนถ้าู้ได้หมักในตัวตัวสก,กุมกับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อสก,กุมกะจะถทายในแบบของสกุมนี่แหละหละกกันถ้ามีโอกาสกพาไปเที่ยวสิพาไปเที่ยวลาวใต้พาไปเที่ยวลาวใต้เนาะพี่น้องพาไปเที่ยวลาวใต้แขวงจับปาซักของประเทศลาวพาไปเบิ่องอาจจะเบิ่งกวิถีชีวิตธรรมชาติน้ำตกภูเขาเพราะว่า เพราะว่ายังเกาะไปหลายรูปแบบตามสไตล์ของฮาพีน่น,น้องมื่อนี้สกุมนี่หมักต้องแค่พี่มาให้เอฟซีเบงหมักต้องเนี่ยพี่น้องเอ้แพงแพงไลอันสกุมไปซื้อนี่ลูกเดียวนะคือนมเป็นหมากเดียวยังบริกาเบงประมาณเกือบหาสิบบาทคือแบบฮิวแ้ง้ำไรไหลเห็นเขาลงในเฟสแล้วนั่งกับขี่รถขับรถไปขึ้นไปฟูนถิงประมาณอ่ายังเกาะขึ้นไปบ้มานประมาณอ่า สามสี่กิโลผแหละไปซื้อดอ,อกหมักตองมากินพี่น้องภาษาไทยเอิญยังกระท้อนบอกภาษาลาวเอิญหมักตอกมาซ่า,านเบิง่งซึซี่น่าอร่อยมากทุกคนอวยจิมาลองรีวิวออ้หมันอันน่ะพี่น้องเอยมันมันเป็นไหค่ะ่ะมันอัดเนาะมันแบบมันเจะจังได้ดีเนาะเอฟซีเซียนน้ำผ่อ คนอยากถอดใส่จานเลยพี่นงมตองก็มะตองพี่น้องเขาแถมแก้วพอ่อพี่น้องไปดองมะต้องคลายก่อนแต่ว่านางคือสีดองบูเป็นหาสิบบาทเดีมม๋ยวมาเมื่พี้เนาะสุดยอดมาเดอ้อมาเดอ้อ อยางน้ำข่อยกับมาเด้อเบอร์เบอร์เพี่นอ้องก็อออารมณ์พูญยิงนะพี่นอ้องเวลาฮอร์โมนไปป่วน้อยใจอารมณ์อารมณ์มแบบเรียงวินน้อยใจเสียใจมาขบนี่เงาเต่าตุตนไ่ต้องอยู่ใกล้กั็ได้ มีนไปหมดอืกเซาึมวะแถมแจวเซกุึมมาแบบนีมมไปไป้ไปดองมันตองคายเนาะพีน่นงเนาะอร่อยมากทุกคนมาเด้อก่อนจะเอากล้องกัน อาซุปแดงๆกันบงามนัาา่งค่ะกินคลีนมาอาทิตย์หนึ่งนํำนักนั่งกระลดตดตะ,ตะมัตะบัสแตกก๊าบกซกพี่น้องโอ้โหมาเบิง้งคํำใหญ่ๆใ,ให้กินเลยพี่น้องให้ชมเลยพี่น้องบา้ากเกต ซาใจเรยพี่น้องือออขอดองใส่ครับหมกเพชรกับ,พ,กบพักบัวตพ,พักบัวแดงอันนี้เม็ดมันทุกคนบอกาสกิน <c oughs> มันคาคขอ พี่น้องประมาณลูกหนึ่งหาสิบบาทแซ่บสาใจเอาอยัางมาแร็กกับบุญยอมจิ้มน้ำจิ้มครับมีเอฟซี FC บอกสกึมว่ซสกึมต้องกิน ต้องเห็ดซ้ายกินคนว่หมะสมก็ชอบกึ่มดีกึ่มดีเป็แต่แซ่บอบกึ่มกินเป็นแต่แซ่บคนว่ะพริกพี่นออก,กินไปกับตัวบวมได้นน่ปน,นนันออกกํลังกายกินคีนบ,บัดเลย ัมาเจอทุกคนเราอะไรมาแรกก็ไม่ยอมวิพี่น้องกาผไปได้แขวงามนะอย่าไปดัดเดรยะว่าวไม่เคยใครเข่าโายกหลากฟันเสียหละกกะเห็ดแห้ง มึงเขงแห้งกับบ่ได้พอถอดอุปกรณ์แล้วก็ต้องใสซรีเทเนอร์ไปกรอดชีวิตการที่ได้แขนที่ว่าคิดผิดแปลงงวเป็นบักไงนึงหืมตายตัวบวม ตอนนั่งกินอาหารคลีนเสียเปล่าปะกินแล้วไม่มีผลค่ะเคี้ยวเออเชล่าเดยวากินเป็นบอกว่ากระลาสองสัมือัอ ถ้าโครงการปรจกเครื่องสิบไปถ้าคลิปนึงเพื่อนโครงการสวัสดิการสังคมของโครงการ JKN สุดยอดเบื่อนค่ะอ่ะโลกพอแล้วครับ มีคนไทยบ้านเขาเส C ียหายระชงคือใช่พี่นนองเขาไปเห็นงานเขาเติมน้ำมันหายเลยสิประชงเขาช่วยเลือกเขาแต่ทำบุญทำบุญนะพี ans, ่น้อะบ่เป็นทำบุญซอยซอยพาเขาไปทำงานอะไรไปส่งเขาคือหลดนะเขาหาคนบัดเดียวกัน พี่เขาไปทำงานเขามีอาชีพก็ดีเลยพี่นอ้องแบบว่าบางเพือนการสวอยเรือกนเอาหาเอาหาเขากับบจักคุณขาเนะต้องให้เขาบริจักทำการทำงาน สำหรับชาวคืมคิดนะจิ้มแก่วสุดยอดฮึยังพาไปกินหน้า เี่ยวแขวะคังพี่นอ้องกินสมรากกับอบะไรเด้อกินสมกินเย็นอะไรกับอะไรเสียวแบบว่ามันเค็ดแขวนะพี่น้องภาษาลาวซอกระมูภาษาไทยเกินอะไร ม,มีแม่แปง้งปะฝากเชื่อน,น,เาานเดียร่าวมากินด้วยผละได้ด้วยผละคนหนึ่งหกกระป๋องคาบุรีกับเขาละหนึ่งหนึ่งแถวบะชกิมกับบุ้งตามันสุลรกะรกร้อนขจาว่างของมันอ่ะ ไปคล้องฝากถา้าบุหรายก็ได้อยู่พี่น้องถา้าไรกับบุหรีเนาะเขาจะพาไปขายพีกฎหมายพี่น้องเบิรอันนี้เป็นหัวหอมแ่บครับ ยอดเลยพี่น้องโอเคเดยวพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้สกึมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สกึมแน่มึงสกึมเมด้อพี่น้องเด้อจะเฝ้าเบื่อกันเอาพี่น้อง แลกกับกระเพาะขึ้นคลิปนี้ซอกขึ้มกับชีเดคลาฟก็ไม่พี่น้องไปก่อนขอบใจเอฟซีทุกคนที่ขามาเบิร์กมาหลับโซมาติดตามเลยพี่น้องเนาะคลิปนี้ซอกขึ้มกับชีเดคลาฟไปก่อนโปรโปกิปหนาด้วยสบายดีสบายดี